โอเค สวัสดีครับพบกับผม M ในช่อง MHub V3 แล้วก็ V4 ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะ มา เปิดเจ้ากล่องเนี้ย นี่นะครับ กล่อง อันใด หรือ มันคือกล่องสุ่มอาวุธเทพนะครับ ปั๊บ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  ไปดูพรีวิวกันนะครับ โอเค มันมีโอกาสสุ่มนะครับ รับ1ไอเทม1ชิ้นนะครับ ก็คือมีโอกาสได้ถึงสีแดงเลยนะครับ แต่ผมไม่หวังหรอก มันไม่ได้หรอก มันหลอกนะครับ <laughs> ส่วนมากจะได้ม่วงอ่ะ เอาง่ายๆส่วนมากจะได้ม่วงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ได้ทองเลยนะครับ อันนี้ได้สีส้มเลยเนาะ โอเค สองอันนี้ สองนี้ได้เป็น ไว้ถึงแค่นี้เองเหรอ <laughs> แค่นี้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเริ่มกันที่ ซองกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาวุธเทพตอนนี้ผม ที่ขาดที่จะทะลุทะลวงนะครับ เหลือเจ้าตัวเนี้ยอันนึงนะครับ เก็บนาฬิกาทรายอ่ะ คือผมรู้สึกว่าหายากมากเลยนาฬิกาทราย อันอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มี2แล้วนะครับ สมุดมี1นะครับ ก็อันนี้ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ คือที่หวังไว้ก็คือนาฬิกาทรายยังไงก็ต้องได้นะครับวันเนี้ย ยังไงก็ต้องได้ บ้านฉันจะต้องมีนาฬิกาทราย <laughs> โอเค ไปที่2กล่องกันเลยนะครับ ไม่พูดมากทำเพลงนะครับ เราสายสุ่มนะครับ แต่ผมคือเป็นพวกแบบสายดองไง สายดองของเพื่อมาสุ่มนะครับ โอเค ไป ไปเดือน2นะครับ ไป เฮ้ย ย่า ไงล่ะ ชิ้นแรกก็มาเลย ของจริง <laughs> เอ้ย เอาเรื่องวะ ขอออฟดีๆแล้วกัน ขอออฟหน่อย ขอออฟหน่อย เว้ย ออฟเดิมนะครับ โห เอ้ย เดสมิออกมาเป็น2ดาวเลยเหรอ โอ้ย ทะลุทะลวงไม่ได้นะครับ ต้องใช้3ชิ้นนะครับ โห มันได้อุตส่าห์ได้2ดาวมาเนาะ แต่ไม่ได้บัฟเลย โห โคตรเฟลเลย นี่ได้2ดาวมานะครับ แต่ว่า ไม่มี status สุ่มนะครับ ได้มาแต่ก็ช่างมัน เอาไว้ตีทะลุทะลวงขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ก็จะ ได้ส้มเลยนะครับ ผมหวังแค่ตัวนี้นะครับ ขอตัวนี้เถอะนะครับ นะ ไป โอ้ย โอ้โห ลูก GM ชัดๆมันพูดอยากได้อะไรเขาก็จัดให้นะครับสุดยอดจริงๆเลยโอ้โห ลูก GM จะชัดใช่คนนี้ โอ้โหเหมือนเดิมครับ โอ้โหได้มาไม่มีบัฟเลย ปวดหัวนะครับหัวจะปวดเอานะครับโอเคเดี๋ยวทะลุทะลวงกันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไปครับทะลุทะลวงเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ต้อง โอเคไม่ใช่3ชิ้นนะครับ โอเค เปิดจุดเซตไปนะครับ แจม ตัวนี้ขึ้นสีอะไรสีฟ้าแล้วเจ๊นี่ครับลูกบอลสีฟ้าไหม เท่ปะ ไปดูกันครับ status ขึ้นไหมโอ้ฮิตขึ้นเป็น200,000แล้วนะครับ ฮิตขึ้นเป็น200,000แล้วนะ แจมอยู่นะครับอาวุธเทพนี่ก็สำคัญนะครับ แจมแจมแจม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปนะครับ35กล่องเลยนะครับ35กล่องเลยนะ มีโอกาสได้สีแดงนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ขอนาฬิกา ให้นาฬิกานะนะครับขอแดงได้ไหม เอาแบบแดงทั้งเซตเลยได้ไหม นี่ยังไงล่ะขอขนาดนี้ไป ส้มมา1 2โอ้โหส้มมาแค่2ชิ้นนะครับ โอ้โห โถ่เอ้ย ขอบัฟดีๆเถอะเฮ้ยมีบัฟหนึ่งมา ได้เดฟมานะครับโอเคเราเดฟใส่ไปเลย โอเคนะครับ อันนี้ได้อะไรมาได้เดฟคงที่เหมือนกันเหรอ ไม่เอาแล้วไม่ใส่แล้วไม่เอาไม่ใส่นะครับ อันเนี้ย โหไม่ได้เลยเนี่ย สวยมากนะครับได้แดงสักกันก็ไม่ได้ โหขาหนึ่งนะครับ อันเนี้ยขาหนึ่งเหมือนกัน อันเนี้ยขาหนึ่งเหมือนกัน โหขาดอย่างละหนึ่งนะครับทั้งหมดเลยนะครับขาดอย่างละหนึ่ง สมมติ ได้แป๊บนึงนะ ผมดูแป๊บเดียว ไม้กางเขนนะ1 2ไม้กางเขนไม้กางเขน ตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเคผมใส่ไม้กางเขนไปเดี๋ยวผมจะอัพเวลไม้กางเขนขึ้น แต้มผมมันเยอะนะครับ โอ้อัพไปนะครับโอเคเดี๋ยวทะลุทะลวงนะครับ โอเค โอ้แต้มเหลือน้อยแล้ว เฮ้ย โหพลาดแล้ว มาเอ้ย มันไปอัพเวลขึ้นอีก โอเค นะครับ โอเค มันไปอัพเวลขึ้นอีกเมื่อกี้นะครับพลาดเลย กดรัวไปหน่อยนะครับ โอเคก็ได้เป็นอาวุธเทพ เพิ่มขึ้นมานะครับไม้กางเขนเป็น4ดาวนะครับแล้วก็ เจ้านาฬิกานะครับเป็น3ดาวนะครับโอเค ได้แล้วนะครับวันนี้ กดพลาดไปเยอะเหมือนกันนะครับบ้าเอ้ย โอเคนะครับมารีวิวแค่นี้นะครับ มาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับผมดองไว้นะครับตอนแรกว่าจะดองไว้ให้ถึงสัก100กล่อง ผมรู้สึกว่าผมก็คันมือเหมือนกันอยากกดเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เป็นการมาสุ่มให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่กูพร้อมเพลงแรปแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้